บรรยากาศตลาดนามน ตอนเช้าวันเสาร์
ตลาดริมทาง
ดูซ้ายนะ มองไม่เห็นเลย
ว่าง
วันนี้เราจะไปหาดูของกิน เป็นพวก <coughs> หมูย่าง เมื่อเช้าอากาศดีนะเห็นมี คนก็ปั่นจักรยานอะสบายแหละ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอากาศดีมากครับตอนเช้า เลี้ยวขวาไปสมเด็จอ้าวจริงๆเราออกสมเด็จออกตรงนี้ก็ได้เนาะ มันเป็นทางลัด <coughs> แดดแรงมากแต่อากาศก็โอเคโอ้มีโรงแรมมี หอสมุดด้วย ตอนนี้ติดไฟแดงนะพี่น้อง วันเสาร์นะ เราจะไปกินหมูย่างนะเขาบอกว่าอยู่หน้าโรงพยาบาลกับหน้าอำเภอตรงนี้จะเป็นสถานีตำรวจ ไฟแดงนะฝั่งขวานี่เป็นอะไร ฝั่งขวาเป็นอะไรอ่านออกไหมตรงนั้นอำเภอเหรอ
ไหน
นู่นนะฝั่งขวาสีฟ้า โอ้ไฟแดงนานเหมือนกันเนาะ
พึ่งแดง
จริงเหรอ เชื่อมันแดงนานแล้วนะ
เขียวแล้ว
นี่รถใหญ่จะทิ่มตูดฉันละ อันนี้อะไรฝั่งขวานี่เป็นอะไร
สำนักงานเทศบาลนามน
อ๋อสำนักงานเทศบาล ตำบลนามนอ้าวถึงแล้วนี่
เปิดหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่หมายถึงว่าร้านหมูปิ้ง
ก็นั่นแหละเปิดหรือเปล่า
เปิด เดี๋ยวเราจอดแทนคันสีขาวนี่เนาะ
อืม
เดินหน่อยเพราะว่าตรงนู้นมันจะจอดยาก นี่คือเขายังไงเอ่ย
ก็ถอย
เขาจะถอยถึงไหน
ก็ <coughs> เขาก็ออกไม่ได้เพราะรถเราบังไงมันมองไม่เห็น เราก็ไปตรงนู้นเลยตรงนี้ไม่มีอะไร
จอดหน้าอำเภอเลยเนาะ
อืม
อันนี้เรามีงบอยู่250 บาท โอเค จอดตรงนี้ ต่อไปหน่อยตรงนี้ก็เป็นหน้าโรงพยาบาลเนาะ นี่เขาก็จะขาย เป็นข้าวจี่เอาไหมสรุป
เอาเดี๋ยวไปร้านนั้น
ไปเอาตรงนู้นก่อน
ให้เขาทำ
แล้วก็มีเป็นไส้กรอกไส้อั่ว หมูปิ้ง ปลาทู ปิ้งย่างตรงนู้นเอาเนี่ยมีปลาดุก เดี๋ยวนี้เอาปลาดุก3 ตัว หมูปิ้ง5 ไม้ นี่ไงเอาปีกลงแล้ว หมูปิ้ง
อันนี้อร่อยนะ
ไหน เลือกเอาอย่างละ 5
แบบนี้ ฮะ
ไอหมูแบบนั้นด้วย
อย่างละห้า
เอาก็มัน5 คนเหรอก็คนละ2 ไม้ไง
อย่างละห้า
เอาไหม เนาะ
ก็10
ก็10 ไม้ ก็5 10 ไม้ก็100เนาะ
ครับผม อ๋อไอหมูแดดเดียวฮะ
อย่างละห้า
อ่า
อ่ะ
อย่างละห้า เอา
หมูสาม
ปลาดุกเอาไหม
ปลาดุกตัวละ30 บาทนะ
ปลาดุก 25 อ๋อ25ไม่มีวันนี้
ไม่รีบไม่รีบอันนี้วางให้ลูกค้าดูก่อนก็ได้
ไม่มีฮะ มันแล้วแต่วัน
แล้วแต่วันตัวใหญ่ตัวน้อย
ครับผม
ตัวใหญ่30ตัวเล็ก
เอาสองตัวก็ได้งั้นนะ มีเจียวปะ
ไม่มีครับ
วันนี้ไม่มี
เออเดี๋ยวเราไป
ไม่เป็นไรของหนูมีอยู่ค่ะ
เอาเธอจะกินข้าวเจียวหรือจะกินข้าวเหนียวก็สั่งไปเลยเอาข้าวเหนียว5ห่องั้นนะ ข้าวเหนียว50
ดูก่อนข้าวเหนียว
ไม่ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ล่ะห่อละ5หรือห่อละ10
ห่อละห้าแต่ว่าตัวนี้10 บาท
ห่อละ10 บาทนะ
อ๋อ10หรือ5
10 บาทครับผม
10 บาท เอาไป6ก็ได้เอาเผื่อคนกินไม่อิ่ม
เดี๋ยวให้หมูเสร็จก่อน
แดดมันส่องมองไม่ค่อยเห็น
อันนี้ก็ไก่ป่ะ
ครับผมเนื้อไก่ น่าจะหมดแล้ว <laughs> ย่างเรื่อย
อยู่หน้าโรงพยาบาลนามน ขายไปจักปีแล้วไอ้ ตรงนี้
ๆ3 ปีแล้วเนาะ
ประมาณ3 ปีแล้วเนาะ มีหลายร้านเนาะมี3-4 ร้าน
ได้ค่ะ
ซื้อตัวใหญ่ให้เลย
นี่โหมีปลาดุก
เจ๊ให้ตัวใหญ่เลย
นี่
โบราณห้าไม้นะ
โบราณ5 ไม้ คนทันสมัยอีก5 ไม้
ไม่จักบาทจ้ะนะ หมูบ่
10 บาทค่ะ เป็นหมูแดดเดียวจ้า
แดดเดียว
สดๆใหม่ๆค่ะ
อร่อยอร่อยเลยค่ะ
หมูแดดเดียวแต่ พ่อค้ายืนหลายแดด
หมูครึ่งแดดค่ะ ไม่ถึงเต็มแดด ถ้าเต็มแดดคือแห้งค่ะ
นี่ขนาดหนุ่มเซเว่นยังมากินเลยเป็นไงล่ะ บรรยากาศอาหารตอนเช้าวันนี้อากาศดีมากเลยนะ น่าจะดีเป็นวันที่2แต่วันนี้เย็นสุด พ่อค้าไปตลาดแต่เช้าใส่น่าจะหนาว แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะเย็นยิ่งกว่านี้นะบรรยากาศตอนเช้า
ผมมีไฟแป๊บ ไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวไหม้
ไอ้ถังนี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> หมายถึงตั้งแต่ทำมา3 ปีนี้ อย่าบอกตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อันนี้เหรอเตาเนี่ยเปลี่ยนหลายอันแล้วฮะ
ใช่ <laughs> เจ๊งไปหลายอันแล้ว
ครับผม
มันร้อนทุกวันเนาะ
เออ เริ่มจากอันเล็ก
เสร็จแล้วป่ะ ฮะ
เหลือโบราณ
เดี๋ยวโบราณ
โบราณห้าไม้
แล้วก็ไอ้นั่นด้วยเธอ หมูแห้งเนี่ย
ห้าไม้
หมูแดดเดียว
อีกไม้หนึ่ง
อีกไม้หนึ่ง
ได้ไหม
ขาดอย่างละไม้
เนี่ยขาทำไม่ทันแล้ว นี่บิ๊กๆเลยตรงนั้น
ไปดูไปค้าดังก็คือ
สวยมาก
นี่
ฉ่ำๆเลย
เริ่มทำเลย
อร่อย
กินแล้วกินค่ะอารมณ์ดี
นี่
หนูว่าพรุ่งนี้เขาก็อยากกินอีก
ไม่ได้หยุดใช่ไหมวันอาทิตย์
ที่อาจจะหยุดค่ะทำบ้านค่ะ
อาจจะหยุดเนาะกลับบ้าน
ทำบ้านต่อเติมบ้าน
อ๋อต่อเติมบ้านทำบ้าน
โอ้โหขายหมูสามบ้าน
โอ้โหขายหมูปิ้ง3 ปีไม่ได้ต่อเติมมั่งสร้างหลังใหม่เลย
เออไม่ใช่หลังแรก
ไม่ได้จ้างคนช่างทำเอง
เออช่างทำเอง
เออ
ทำไปเรื่อยๆก็ดีนะพักผ่อน
ทำกระพงกำแพงบ้าง
เป็นช่าง
เผื่อจะได้ทำตอกตะปูไปกงไป ฉาบปูนไปกงไปได้บ้าง <laughs> วันอาทิตย์เพื่อนๆอาจจะมาหาเนาะเออเขาท่า
ก็ดีนะไม่ได้ไปซื้อของไง
ไม่ได้จ้างเขาด้วยเนาะ
เพราะว่าเราทำอร่อยอยู่แล้วเราก็ทำ
เออ
อันหนึ่งก็น่ากินอยู่
210ค่ะ
210 210 บาท
คิด200แล้วกันค่ะ
ขอบคุณมากโอ้แม่ค้าใจดีจังเลย ตะกี้200เอามาอีกไหมนี่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศนะ นามน จะมี หลายร้านก็จะมีเป็นแหนมนะส้มหมูไส้กรอก นี่เราจะเอาเป็นข้าวจี่เนาะ นี่ข้าวจี่เสร็จแล้วมี
เมื่อวานหนูเอาไปกินกับ น้ำพริกเขาอร่อยนะ
เอาก็เอากี่อัน
มีใครอยากกินข้าวจี่กับเราไหม
นะไม่มี
ไม่มีหรอกงั้นเอาสองอัน